อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
สวัสดีชาวราศีพฤษภค่ะ พบกับแม่หมอกุลปาลีนะคะ จากช่องแม่หมอกุลปาลี 2324 ดูดวงค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงชะตากันนะ ในเดือน ตุลาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีพฤษภบ้าง มาเริ่มกันเลยนะคะ โอเคสำหรับชาวราศีพฤษภเนาะก็ต้องบอกว่าเดือนนี้นะคะไพ่ตัวตนของคุณเป็นไพ่ Nine of Cups นะคะอัศวินถ้วยมหาเสน่ห์เดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ต่อคนรอบข้าง เสื้อผ้าหน้าผมจัดทรงได้เป๊ะนะคะ ถ้าไปหว่านเสน่ห์ใครมีเกณฑ์ติดง่ายๆนะคะ หรือถ้าไม่ได้หว่านเสน่ห์ก็เดือนนี้ก็ต้องบอกว่ามีคนมารุมรักมาหลงมาชอบเยอะนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของความรักอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในเรื่องของปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เดือนนี้ค่อนข้างเด่นพอสมควรนะคะสำหรับในเรื่องของการงานนะคะ การงานก็ต้องบอกว่ามีปัญหาอุปสรรคเข้ามาหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไพ่2ดาบ ไพ่อัศวินดาบ รวมไปถึง10ดาบนะคะ เดือนนี้นะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องการทำงานหน่อยนะคะ ก็บอกเลยอาจจะมีในเรื่องของความเครียดเข้ามานะคะ เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางนะคะ มีไพ่อัศวินหันหน้าเข้าหากันถึง2ใบ หมายความว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ในเรื่องของการเดินทางเยอะนะคะ ยิ่งเดินทางถามว่ายิ่งดีไหมก็ดีนะคะ แต่มันจะมีในเรื่องของความคิดความเครียดเข้ามานะคะ ยิ่งเดินทางเยอะบางทีก็จะมีค่าใช้จ่ายเยอะตามไปด้วยนะคะ ค่าใช้จ่ายจากการเดินทางของเราเนี่ยแหละเยอะขึ้นมากขึ้นนะคะทำให้เราต้องเครียดวิตกกังวลว่ามันจะโอเคไหมนะคะ แต่ยิ่งเดินทางเยอะก็ยิ่งดีนะคะ มันจะทำเงินทำทองมาให้คุณนะคะ ก็ต้องเลือกเอานะคะ ในเรื่องของแลกกันไปนะคะ แลกกันไปกับในเรื่องของการงานกับ การเงินนะคะนะมีงานมีเงินนั่นเองนะคะ การเงินก็ต้องบอกว่ามีไพ่ย้อนแย้งถึง2ตำแหน่งนะคะ มีไพ่เหรียญดีและก็เหรียญเสียนะคะ นะการเงินนะคะ อย่างที่บอกว่าเหรียญเสียก็คืออาจจะมีปัญหานะคะในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มากเกินนะคะหรือให้ระวังจำพวกบัตรเครดิตนะคะเดือนนี้ชาวราศีพฤษภต้องระวังปัญหาหนี้บัตรเครดิตที่เราได้ใช้สร้างไว้เมื่อช่วงก่อนหน้านี้นะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ เรียกเก็บเงินแล้วบางคนอาจจะค่าใช้จ่ายรายรับอาจจะไม่พอรายจ่ายนะคะแต่บางคนที่ไม่ใช่พนักงานประจำทำธุรกิจเกี่ยวกับเล่นหุ้นนะคะเดือนนี้ถือว่าว้าวค่อยๆเลือกนะคะนะอยู่ในตำแหน่งสัมพันธ์กันกับตำแหน่งที่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะเล่นหุ้นออนไลน์ต่างๆหวยต่างๆถือว่าโอเคค่อนข้าง work นะคะแต่ใครที่ไม่ได้ทำเกี่ยวกับสายหุ้นสายเงินทองหรือว่าอาชีพเฉพาะทางที่เกี่ยวกับการเงินการทอง พวกอสังหาริมทรัพย์ก็ไม่แนะนำให้ลงทุนไม่แนะนำให้เล่นเท่าไหร่นักนะอาจจะนำพาความเครียดมาให้นะคะแต่อาชีพที่เป็นในเรื่องของความเจ็บปวดนะคะผ่าตัดหมอแพทย์พยาบาลการช่างเหล็กอาชีพฆ่าสัตว์ต่างๆก็ถือว่าใช้ได้ถือว่าดีเลยแหละนะคะถือว่าดีในระยะนี้นะคะ แต่ในเรื่องของปัญหาหรือว่าอุปสรรคนะคะปัญหาอุปสรรคนะคะช่วงนี้ต้องระวังปัญหานะคะกับเด็กหน่อยนะปัญหากับคนที่อายุน้อยกว่าหรือตัวเราถ้าเราเป็นคนที่อายุน้อยมาดูคลิปนี้นะคะ ถึงแม้ตัวตนเราจะเป็นในเรื่องของมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วนะคะแต่บางครั้งมันหยินหยางนะคะมันบางคนนะมันมี2อารมณ์ในบุคลิกนะเพราะว่าดาบเยอะเดือนนี้ดาบเยอะมากนะคะถึง4ใบด้วยกันจาก10ใบก็หมายความว่าให้ระวังอารมณ์ฉุนเฉียวโมโหรุนแรงของตนเองด้วยถ้าเรายังเป็นเด็กนะคะซึ่งมันอาจจะนำพาความทุกข์ความเครียดความเสียใจมาให้เราได้สู่อนาคตนะคะ ในเรื่องของสิ่งส่งเสริมนะคะถ้าจะให้ดีนะคะชาวพฤษภ แนะนำให้ทำบุญนะคะเดือนนี้ก็ค่อนข้างมีกฐินค่อนข้างเยอะนะคะชาวราศีพฤษภแนะนำให้ทำบุญเยอะๆหน่อยนะคะทำบุญโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะเจ้าแม่กวนอิมก็ได้นะคะหรือว่าพระแม่ธรณีต่างๆนะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือพยายามเดินสายทำบุญหน่อยจิตใจเราจะได้ดีขึ้นนะคะและสิ่งที่เราคาดหวังอยากจะฉายแววนะคะเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นแม้ในเรื่องของ บทสรุปก็คืออาจจะยังไม่พอใจในเดือนนี้นักอาจจะยังไม่แฮปปี้มงลงนะคะแต่ขอให้อดทนนะต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภในเลวก็ยังมีดีในดีก็ยังมีเลวนะคะก็ขอให้อดทนในเรื่องของอารมณ์ความคิดความรู้สึกต่างๆนะคะสุขภาพนะสุขภาพในระยะนี้นะคะถือได้ว่ามีปัญหาสุขภาพหน่อยนะคะอาจจะระวังในเรื่องของสายตาบ่าไหล่นะคะรวมไปถึงแผ่นหลังนะคะเจ็บปวดปวดเมื่อยเนื้อตัวและปัญหาความเครียดนะคะชาวราศีพฤษภเดือนนี้ก็ให้ระวังปัญหาสุขภาพจากการเดินทางต่างๆแล้วก็ที่แม่หมอกล่าวไปนะคะนะส่วนใหญ่ก็จะมาจากเรื่องความเครียดแต่ ขึ้นมาโดดเด่นเป็นความสัมพันธ์นะคะก็ถือว่าใช้ได้ดีนะคะไม่ได้มีอะไรแย่หรือเลวร้ายไปหมดอย่าลืมไปไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพเชื่อถือศรัทธานะคะปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะค่อยๆคลี่คลายนะคะหรือถ้าใครไม่มีเวลาไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะชาวราศีพฤษภเดือนนี้หน้าไพ่ไม่ค่อยดีดาบเยอะนะคะก็ให้ทำการถวายการสวดมนต์ต่อหน้าพระนะจะสวดเป็นพระคาถาเงินล้าน30จบก็ได้นะคะหรือจะสวดเป็นพระคาถามหาจักรพรรดิก็ได้สวดชินบัญชรก็ได้นะคะ สัปดาห์ละครั้งอย่างน้อยก็จะดีนะคะจิตใจก็จะได้เบาลงนะคะมีศีลสมาธิสติปัญญาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาได้ดีค่ะเดือนนี้ก็ มีอุปสรรคเยอะเหลือเกินขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภทุกท่านค่ะแม่หมอกุลปาลีนะคะอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะขอบคุณค่ะ